ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมคลิปนี้แอดก็จะพาไปหาหลักร้อยเนาะ หลักร้อยในงวดที่ผ่านมา <coughs> เอาสูตรดับหลักร้อยเนาะแล้วก็เอาสูตรเด่นหลักร้อยมาตัดชนกัน คลิปนี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ผมก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับ ผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel ในงวดที่ผ่านมาสูตรดับหลักร้อยบนเนาะงวดวันที่ 1 ที่ผ่านมาแอดเอามาวางไว้นี่ 9 สูตรนะ9 สูตร แล้วทีนี้จะเห็นได้ว่าดับ 0 ดับ 4 ดับ 4 ดับ 7 ดับ 2 ดับ9 ดับ 3 ดับ 0 ดับ 6 แล้วทีนี้จะสังเกตเห็นว่าแอดขีดเส้นใต้นี่นะเส้นใต้เส้นใต้ <coughs> แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีสูตรที่ 1 ขีดเส้นใต้ความหมายก็คือ เขาเดินเมื่อก่อนเคยเดินยาว แล้วทีนี้ ถอยหลังไปอีกจากคลิปนี้ งวดนี้ก็ถอยหลังไปอีก2งวดเนาะ เนี่ยที่แอดเขียนไว้ว่า เขาเคยหลุด เพิ่งเดินต่อมานะเพิ่งเดินต่อนี่แอดก็จะทำไว้กันลืม เพิ่งเดินต่อได้1งวด ก็หมายถึงว่า1 2กับงวดนี้นะที่เดินต่อนะอันนี้สูตรที่1นี่เดินต่อ จากที่เดินยาวมาแล้วหลุดแล้วก็เดินต่ออีก1งวด2งวดนี้ สูตรที่6เดินต่อมาได้1งวด2งวดงวดนี้ถ้าเกิดเดินก็จะเป็นงวดที่3แต่บังเอิญว่าเนี่ยงวดที่หลุดเนี่ย จะเป็นงวดที่3ของเขาถ้าเดินต่อมาแล้วปรากฏว่าไม่เดินต่อในแอดขีดไว้เนี่ยก็คือหลุด เพราะฉะนั้นสูตรที่9นี้ ตัดออกไปเลยไม่ใช้แล้วเนาะไม่ใช้แล้วนะ ก็จะใช้ต่อไปก็คือ สูตรที่8ย้อนลงไปถึงสูตรที่1ก็คือ1ถึง8เนี่ยใช้สูตรที่9ไม่ใช้เนาะ เนี่ย ก็คืองวดที่ผ่านมาออก6 8 7เนาะ6 8 7หลักร้อยก็คือ6นะครับผม เหลือจากดับ เนี่ยมันไม่มี6ก็เลยเหลือจากดับ158ก็ผิดไปเนาะ แต่พวกนี้ยังดับอยู่ก็ใช้ต่อไปแล้วทีนี้สูตรหลักร้อยบนเดินยาวก็ยังเดินต่อนี่นะ y หมายความว่ายาวเนี่ยยาว <coughs> งวดที่ผ่านมาได้5 6 7 8 0 1 2 3 6เข้าไปที่หลักร้อย เนาะ นี่เข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะตามต่อสูตรนี้นะครับผมแล้วก็สูตรดับก็ใช้ชุดเดิม บวกแบบเดิมเปลี่ยนแค่ตัวเลขตาม ผลรางวัลสูตรที่ 1 ถึงสูตรที่ 8 สูตรที่ 9 ไม่ใช้เนาะ สูตรที่ 1 ดับหลักร้อยบนนะสูตรดับหลักร้อยบนสูตรที่ 1 ใช้หลักพันบวกหลักร้อย9บวก6ได้5 5ลบ2คงที่เหลือ 3 คาดว่าเท่านั้นนะครับผมถ้าใช้ โทษทีถ้าชอบเนาะตามเลขไหนที่ว่า ของแอดเนี่ยมันดับเนาะสูตรก็ต่างสูตรต่างที่ไปที่มาไม่เหมือนกันเนาะ ตรงถ้ามันไปตรงกับเลขเด่นของท่านใช้ไปเลยเนาะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่า คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ได้3เนาะสูตรที่ 1 ได้3สูตรที่ 2 10 หน่วยล่างบวกกัน <coughs> ได้9 9คูณ3 9 3 27 7ลบ1คงที่อีกทีหนึ่งเหลือ6นะสูตรที่ 2 คาดว่าดับอยู่ที่6นะ สูตรที่ 3 แสนสองครั้งเนาะแล้วก็หลักพันแล้วก็หลักสิบบนอย่างละครั้งหน่วยบนอย่างละครั้งหลักสิบนี้5ครั้ง <coughs> นอกจากนั้นก็จุดให้ดูอยู่แล้วเนาะ10ล่าง1ครั้ง หน่วยคลอ1ครั้ง <coughs> 10ก2 2ครั้ง แล้วก็หน่วยคอ4 2ครั้งบวก5คงที่ ก็จะเป็น6 2 12 2บวก5ได้7 8 5 40อันนี้คือ0เนาะ2บวก5ได้7 7บวก0ก็ได้7 7บวก5ได้2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6 6บวก5ได้1ได้1สูตรที่4 3 8 24 4บวก9ได้3 3บวก4ได้7ได้7 <coughs> สูตรที่5 3 6 18 8บวก6 8 2 16เนาะ8บวก6ได้4 4บวก6ได้0อันนี้ก็2 3 6 6บวก0ได้6 6บวก1ได้7นะซ้ำกันอีกแล้ว โอ้ย มัน เบื่อมากเลยมันซ้ำกันเนี่ยถ้าเกิดว่าต่างคนต่างคนละที่ มันก็ยังจะดีอยู่มันจะได้เหลือน้อยๆเนาะนี่มันซ้ำกันซ้ำกันถ้าหลุดหมดไงความหมายนะ บางครั้งบางทีมันเนี่ยซ้ำกันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามันจะ เห็นว่ามันดับเยอะ หลายๆสูตรชนกันไม่ใช่ว่ามันจะ <coughs> ดับอยู่สักทีเดียวเนาะ สู้แบบดับไปเลยตัวใครตัวมันอย่างเงี้ยต่างสูตรต่างได้คนละตัวอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า7เนาะที่7สูตรที่6หน่วยบนบวก6 7บวก6ได้3เนี่ยมาซ้ำกันอีกแล้ว สูตรที่ 7 10 ล่างก็คือ 36 เรียกเป็น 36 36บวก36เนาะก็ได้ 72 2ลบ1เหลือ1เนี่ยซ้ำกันอีกแล้ว3 3ซ้ำกัน7 7ซ้ำกัน1 1ซ้ำกัน9บวก3ได้2 2บวก0ได้2 2บวก6ได้8 8บวก2ได้0ก็เหลือได้1คงที่นี้ก็เอามาวางเลยก็คือ1เนี่ยดับซ้ำกัน1 1 1โอ้น่าเซ็งมาก เหลือจากดับนะครับเนี่ยมันก็เลยเหลือ6ตัว 0 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9เนาะก็จะเหลือ 0 2 4 5 8 9นะ ทีนี้มาดูสูตรเด่นกันบ้างเนาะส่วนนี้สูตรเดินยาว ใช้หลัก10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง4ครั้งแล้วก็ร้อยคอ4 1ครั้งบวก1คงที่6 5 30 3บวก1ได้ <coughs> 4 4 5 6 7บวก2ได้9 9 0 1 2 8ตัว4 5 6 7 9 0 1 2 <coughs> เรามาชนกันกับตรงนี้0 0ชนกัน1ตัว2 2อีก1ตัว4 4อีก1ตัว5 5อีก1ตัว8ไม่มี8 9 9อีก1ตัวเพราะฉะนั้น ชนกัน5ตัวทีนี้เหลือ5ตัวตัด8ออกได้ตัวหนึ่ง0 0 2 2 4 4 5 5 8 8ไม่มี9 9 1 2 3 4 5ตัวตัด8ไปแต่ถ้าเกิดใครชอบ8ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันเหลือจากดับมันไม่ติดดับไง ถ้าจะใช้เป็นรองก็เหมือนกับเดิมอะ เยอะนะ เพราะฉะนั้น เหลือจากดับชนเด่นก็จะได้เหลืออยู่5ตัว0 2 4 5 9ในงวดนี้ก็เลยได้เด่นหลักร้อยบนงวดประจำวันที่16เดือน4 68 0 2 4 5 9ไม่มีตัวไหน ตรงกับ110หน่วยบนและ10หน่วยล่างเลยอย่างที่แอดเคย พา เปรียบเทียบ ทุกงวดเนาะเนี่ยอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เข้า เนี่ยหลักร้อยเนี่ยมันเข้า สูตรเด่นมันเข้านี่เข้าที่6ใช่ไหม พวกดับก็ดับโอเคดับอยู่ผิดตัวเดียวสูตรเดียวแล้วที่แอดบอกว่านี่นะเลขก่อนหน้านั้นมันออกเนี่ย 5 6 3 บนล่างออก 3 2 ถ้าเขา ออกซ้ำกันถ้าไม่เอา 5 มาเป็นหลักร้อยก็จะเป็น 6 หลัก 10 บนหรือหน่วยบนหรือ 10 หน่วยล่าง แอดก็เลยมาวางไว้ให้นี่5 6 3 2เนาะเพราะว่า 3 มันซ้ำกัน 2 อัน 5 6 3 2เนี่ยมันก็เลยมาที่ 6 นี่ไงสูตรเปรียบเทียบอันนี้สูตรเปรียบเทียบนะ มันก็เลยมาที่6 8 7เนี่ย เหมือนเดิมในงวดนี้นะครับผมเนาะนี่ ในงวดนี้นะเด่นหลักร้อยบน 0 2 4 5 9ที่เราชนกันมาซะดิบดีนะ นี่นะชนกันมาซะดิบดีกับไอตัวที่ดับเนี่ยมันจะดับอยู่ไหมถ้าเกิดว่าดับไม่อยู่ หรือไม่ นะ อาจจะใช้แบบเก่า นี่นะสูตรเปรียบเทียบนี่ก็คือ ถ้าไม่เอาร้อยบนมาออกซ้ำเนี่ยมันก็จะเอา10บนมาออกซ้ำหรือไม่หรือว่าจะหน่วยบนหรือ10หน่วยล่างถ้าเอามาซ้ำกัน6กับ6เนี่ยมันซ้ำกันมันก็จะเหลือ6 8 7 3 6 8 7 3อันนี้คือสูตรเปรียบเทียบนะ6 8 7 3แล้วทีนี้สูตรเด่นบนสูตรเด่นหลักร้อยบนที่เดินยาว มี6นะมี6แล้วก็7นะมี6แล้วก็7เนี่ย ที่มันอยู่ใน ดับเนี่ยอาจจะดับไม่อยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดใครชอบนะ <coughs> มันก็จะตรงกับที่7ตรงนี้สูตรเปรียบเทียบ กับ6เนี่ย นะ มันมาตรงกันกับตรงนี้ <coughs> 7อยู่ในหลักร้อยนะ ถ้าเขาเดินต่อนะ แต่ถ้าเกิดว่า สูตรดับดับอยู่ สูตรเด่น ก็เดินต่อแล้วที่ชนกันมันมามันก็จะอยู่ในนี้นะเมื่อสักครู่ให้ดูสูตรเปรียบเทียบเฉยๆเนาะ0 2 4 5 9นะครับผมชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ